สวัสดีครับพบกับ Professional Skill by Nesper Shift Your Experience to Drive Your Success ใน อี พี นี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างการกำหนดขนาดที่ใช้ในการควบคุมมุมของชิ้นงาน จากการใช้ Angular Dimension และ จี ดี แอนด์ ที Angularity กันครับ จากภาพตัวอย่าง การกำหนดขนาดของชิ้นงานทางด้านซ้ายมือ เป็นการใช้ Angular Dimension ในการควบคุมมุมของชิ้นงาน ส่วนการกำหนดขนาดทางด้านขวามือ เป็นการกำหนดขนาดด้วยสัญลักษณ์ จี ดี แอนด์ ที Angularity ซึ่งการกำหนดขนาดทั้งสองแบบจะมีการแปลความหมายที่ไม่เหมือนกัน โดยจะมีความแตกต่างหลักๆอยู่ทั้งหมด สาม ข้อครับ ความแตกต่างอย่างแรกคือสิ่งที่ถูกควบคุม ด้วยขนาดทั้งสองมีความแตกต่างกัน การกำหนดขนาดด้วย Angular Dimension จะใช้ในการควบคุมระนาบสัมผัสด้านนอก ส่วนการกำหนดขนาดด้วย จี ดี แอนด์ ที Angularity จะใช้ในการควบคุมพื้นผิว ความแตกต่างอย่างที่สองคือรูปร่างของขอบเขตความคลาดเคลื่อน การกำหนดขนาดด้วย Angular Dimension จะมีขอบเขตความคลาดเคลื่อนที่มีลักษณะเป็นรูปลิ่ม ส่วนการกำหนดขนาดด้วย จี ดี แอนด์ ที Angularity จะมีลักษณะของขอบเขตความคลาดเคลื่อนที่เป็นระนาบคู่ขนาน และความแตกต่างอย่างที่สามคือหน่วยของขอบเขตความคลาดเคลื่อน ขนาดที่เป็น Angular Dimension จะมีหน่วยเป็นองศา จากตัวอย่างขนาดมุม สามสิบห้าบวกลบหนึ่ง องศา ทำให้เกิดขอบเขตของความคลาดเคลื่อนที่มีค่าระหว่าง สามสิบสี่ องศาถึง สามสิบหก องศา ส่วนขนาดที่เป็น จี ดี แอนด์ ที Angularity จะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตร หรือนิ้วขึ้นอยู่กับว่าเราเขียนแบบในหน่วยอะไร และจากตัวอย่างที่กำหนด จี ดี แอนด์ ที Angularity จะทำให้เกิดค่าความคลาดเคลื่อนเท่ากับ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร และนี่คือความแตกต่างระหว่างขนาด Angular Dimension และ จี ดี แอนด์ ที Angularity ซึ่งเราจะเลือกกำหนดขนาดแบบไหนก็จะขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับ ซึ่งปัจจัยหลักก็คือการกำหนดขนาดที่สอดคล้องกับเงื่อนไขในการประกอบใช้งาน นอกจากนี้ยังต้องพิจารณาปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย เช่นความสามารถในกระบวนการผลิต ความยากง่ายในการตรวจสอบหรือความสำคัญของตำแหน่งนั้นๆเป็นต้น สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ